ในโอกาสครบรอบ 100 ปีการถวายมิสซังสยาม มิสซังไทยแด่แม่พระ ในปีคริสตศักราช 1924 โดยพระคุณเจ้าเลเนแปรอส ในวันนี้ผมอยู่ที่วัดนบุญยอแซฟอยุธยา เพื่อย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่จะได้มีการถวายประเทศไทยและมิสซังแด่แม่พระนั้น บรรดาพระสังฆราชและมิชชันนารีในอดีตได้มีการถวาย ชาวคริสต์ในดินแดนสยามนี้แด่ ท่านนักบุญยอแซฟและแม่พระ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจึงมาขอย้อนถึงเหตุการณ์สำคัญเหล่านั้น ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ภายหลังจากที่บรรดามิชชันนารีชาวโปรตุเกสได้เข้ามาแพร่ธรรมในกรุงศรีอยุธยาในปีคริสตศักราช 1567 นะครับก็ยังไม่ได้มีการ ยกถวายพื้นที่ในการแพร่ธรรมนี้แก่ผู้ใดนะครับเป็นพิเศษ ทีนี้เนี่ยเมื่อบรรดามิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ภายใต้สมณกระทรวงโปรปากาดาฟีเดได้เข้ามาในสยามตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1662 เป็นต้นมา บรรดามิชชันนารีได้ฝากความวางใจ ในการแพร่ธรรม ในแผ่นดินใหม่นี้ ไว้ภายใต้ท่านนักบุญยอแซฟซึ่งเป็นผู้อภิบาลครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นในปีคริสตศักราช 1678 วันที่ 21 มีนาคม พระคาร์ดินัลอันเดรลาโนชิโบซึ่งเป็นเลขาธิการรัฐพระสันตะปาปา พร้อมด้วยพระคาร์ดินัลอีก 5 ท่าน ในนามของสมณกระทรวงโปรปากาดาฟีเดและสมณกระทรวง สำนักงานศักดิ์สิทธิ์ ได้ออกกฤษฎีกายกถวายมิสซังทั้งหมด ในโลกนี้ภายใต้การอุปถัมภ์ดูแลของท่านนักบุญยอแซฟ ดังนั้นมิสซังสยามซึ่งได้รับการสถาปนาในปีคริสตศักราช 1669 จึงอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของท่านนักบุญยอแซฟเสมอมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับนอกเหนือจาก การอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของท่านนักบุญยอแซฟแล้วเนี่ย วัดซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งแรกของมิซังก็คือวัดนักบุญยอแซฟอยุธยา โรงพยาบาลก็อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของท่านนักบุญยอแซฟรวมถึงบ้านเนนนักบุญยอแซฟด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความวางใจอย่างที่สุดภายใต้การอภิบาลของท่านนักบุญยอแซฟ ในสมัยของสมเด็จพระเพทราชาด้วยความ ไม่เข้าใจกันในปัญหาทางการเมืองระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ทำให้มิชชันนารีและบรรดาสามเณรถูกจับคุมขังเอาไว้นะครับซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานถึง 21 เดือน กระทั่งได้รับพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระเพทราชาให้มีการปล่อยตัวออกมาซึ่งการปล่อยตัวในครั้งนั้นตรงกับวันที่ 15 สิงหาคม คริสตศักราช 1690 ดังนั้น เมื่อบรรดามิชชันนารีได้รับการปล่อยตัวมาแล้วเนี่ยนะครับพระคุณเจ้าหลุยส์ลาโนซึ่งขณะนั้นเป็นประมุขของมิซังสยามได้ประพันธ์บทภาวนาขึ้นบทหนึ่งเป็นภาษาละติน และได้มีการสวดพร้อมกันที่วัดน้อยของบ้านเนนในวันที่ 18 สิงหาคมปีเดียวกันนั้นโดยเนื้อความในบทภาวนาเป็นการโมทนาคุณพระเป็นเจ้าและขอบคุณแม่พระในความช่วยเหลือต่างๆรวมถึงการมอบถวายบุคลากรของมิซังบรรดาพระสงฆ์นักบวชและบรรดาสามเณรรวมถึงบรรดาคริสตังทั้งหมดไว้ในความคุ้มครองดูแลของแม่พระด้วย ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ คราวที่พระคุณเจ้าชองลุยส์เวเป็นประมุขของมิซังสยาม ตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 13 ที่ทรงต้องการให้มีการถวายมิซังต่างๆรวมถึงโลกนี้แด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าดังนั้นพระคุณเจ้าชองลุยส์เวจึงได้มีการประกาศให้ถวายมิซังสยามแด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าในโอกาสการเข้าเงียบของบรรดาพระสงฆ์ประจำมิซังในวันที่ 17 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1883 นั้น เบื้องหน้าศีลมหาสนิท พระคุณเจ้าพร้อมด้วยบรรดาคณะสงฆ์ได้ถวายมิสซังสยามแด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าตามที่ปรากฏอยู่ในบันทึกของมิสซังสยามความตอนหนึ่งว่า ดังนั้น อาณาจักรไทยจึงได้ทำการตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาโดยสมบูรณ์ เพราะพระองค์ได้มอบภารกิจนี้แก่เรา เนื่องจากพระองค์ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นความรักของมนุษย์ต่อพระหฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ในทุกดินแดน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เมื่อมีการสร้างวัดนักบุญยอแซฟอยุธยาขึ้นในหลังปัจจุบันนี้ ได้มีการสั่งกระจกสีบานหนึ่งเพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงเหตุการณ์สำคัญ ในการที่ได้ถวายมิสซังสยามแด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้า ซึ่งกระจกบานนั้นเป็นรูปของพระคุณเจ้าเว ซึ่งคุกเข่าในมือถือแผ่นกระดาษใบหนึ่ง ซึ่งเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสใจความว่าถวายมิสซังสยามในวันที่ 17 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1883 โดยใบหน้าของพระคุณเจ้าในกระจกสีนั้นบ่ายหน้าไปยังรูปการประจักษ์ของพระเยซูเจ้าต่อท่านนักบุญมาการิตามารีอารากอก นอกเหนือจากการที่พระคุณเจ้าหลุยส์เวเนี่ยได้ถวายมิสซังทั้งหมดแด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแล้ว ต่อมาในสมัยของพระคุณเจ้าเลเนแปรลอส ซึ่งได้มีการขึ้นไปบุกเบิกแพร่ธรรมที่ภาคเหนือของสยาม ในปีคริสตศักราช 1931 พระคุณเจ้าแปรลอสและบรรดาพระสงฆ์ซึ่งทำงานอยู่ในเขตภาคเหนือของสยาม ก็ได้ยกถวายการแพร่ธรรมในพื้นที่นั้นแด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมิสซังสยามก่อนการถวายประเทศไทยและมิสซังไทยแด่พระนางพรหมจารีมาริอา ซึ่งเราจะมีการกล่าวถึงในตอนต่อไปครับ